รู้ทันศัตรูพืช เรื่องมันสำปะหลัง ตอนโรคใบไหม้ โรคใบไหม้ในมันสำปะหลัง โดยอาการเริ่มแรก ใบจะมีจุดเหลี่ยม ฉ่ำน้ำ ใบไหม้ เหี่ยว และหลุดร่วงในที่สุด สาเหตุเกิดจากแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ถ้าโรคเกิดการระบาดรุนแรงในช่วง 1-4 เดือนแรก จะทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังเสียหาย หรืออาจตายได้ ต้นที่มีอาการรุนแรงจะใบไหม้ตายตั้งแต่ยอดลงมา โรคใบไหม้แพร่ระบาดได้ทางดิน หรือติดไปกับท่อนพันธุ์ตั้งแต่ก่อนปลูก หรือมีแมลงนำโรคมาติด และช่วงที่ระบาดรวดเร็ว รุนแรงที่สุดเป็นช่วงฤดูฝน การป้องกันกำจัดโรคใบไหม้ เกษตรกรควรเลือกใช้พันธุ์ต้านทาน หรือพันธุ์ที่ทนทานต่อโรค เช่น ระยอง 90 ระยอง 9 เลือกใช้ท่อนพันธุ์ที่ปราศจากเชื้อ และควรปลูกประมาณ 1,600 ท่อนพันธุ์ต่อ 1 ไร่ ฤดูปลูกที่เหมาะสมจะอยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว คือเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม ฉีดพ่นสารเคมี โดยเลือกใช้สารที่มีส่วนประกอบของทองแดง เช่น ไทแรม 75% WP ผสมในปริมาณ 50 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นทุก 5-7 วันในช่วงที่มีการระบาด
เมื่อเข้าหน้าฝนก็ไม่จำเป็นต้องหนักใจกับโรคใบไหม้นี้อีก เพราะมีการเลือกท่อนพันธุ์ที่ดี สะอาด ปราศจากโรค พร้อมกับการฉีดพ่นยาทุกๆ 5-7 วัน เพียงเท่านี้ก็สามารถลดการระบาดของโรคใบไหม้นี้ได้แล้ว